เป็นน้องอาอายนะคะน้องอาอายผูกแขนอวยพรนะคะให้กับให้กับให้กับลุงนิวบอกเขาเอิญลุงได้เนาะให้กับลุงนิว เออขอให้ได้เทียมกันดีไรว่าสั่นน้องว่า
เออขอให้ป้าจ๋าสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้พี่นิวเหมือนกันนะคะ ขอให้อย่าเถียงกันหลาย เถียงกันย่ำได้หลานเด็กงอซอย อย่าผิดกัน รักกันแพงกันได้จ้า รักกันนะไง
น้องว่าอย่าผิดกันดูหลายผิดกันย่ำได้ล้านขี้คันง้อซอย <laughs> ผู้ใดเป็นผู้ง้อไผคะนี่น้องอาอาย
พี่นิวได้จ๋าค่ะ
พี่นิวได้ง้อป้าจ๋าสั่นอืม อืม เป็นฟังเป็นฟีมาสั่นนกพงศกรนะคะตอนนี้นกพงพระเอกนกพงศกรของเรากำลังผูกแขนอวยพรนะคะให้กับคู่บ่าวสาวนะคะบ่าวนิวนะคะกับสาวออยอันนี้เป็นเพื่อนเจ้าสาวกับเพื่อนเจ้าบ่าวโดยแท้ได้ไหม แล้วว่าผ้าตาเจ้าสาวเมาว่าสั่น
ให้น้องสายหลัง
เอายังไงแม่ล่ะนก <laughs> พระเอกนกอวยพรเนี่ย
ความรักคือการให้ความรักคือความสุขความรัก มันบ่แม่นเขาต้องเห็นแก่ตัวเขาต้องเห็นแก่ใจทั้งสองฝ่าย เพราะว่ารัก คือให้รักคือสุขถ้ารักไม่สุขจะรักทำไมถูกไหมครับฉะนั้นคือน้องขอให้ฮักกันจนว่าถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรลูกบ่มีกระซ่างมันหลายแล้ว เอา ขอให้ฮักกันได้กันโดนๆอยู่ด้วยกันตลอดไปให้ได้เห็นเรียกกันสำรองทั้งสี่เป็นเนื้อคู่กันทั้งสี่ตลอดไปด้วยซ่า
สาธุอันนี้คำอวยพร <laughs> คำอวยพรจากพระเอกนกพงศกรนะคะ นะคะแม่อ้อยออสเตรเลียนะคะแสดงความยินดีนะคะกับคู่บ่าวสาวผูกข้อไม้ข้อมือกับคู่บ่าวสาวขอให้อยู่กันแบบมีความสุขนะคะอยู่กันมั่นขวัญยืนนะคะเป็นร่มโพล่มไทรเพื่อนว่าลูกหลานบ่เอาก็ได้ว่าสั่นนี่หลายแล้ว อมเข้าไปลึกๆอมเข้าไปลึกๆ
อมเข้าไปลึก
เห็นเคยเห็นว่าอมเหรียญอมดี
เออ
อีผีเอาออกไปหน่อย
เจ้าบ่าวเป็นอีผีในบัดดล
ๆว่าขี้เกียจแต่นอกบ้าน
กล้องโทรศัพท์ผมขอหน่อยครับ ครับเข้าเลย
เอาคาบแม่อีนี่ก็ได้
กลับบ้านเลย
เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวอมเงินใบเดียวกันเด้อพี่น้องเปรียบเสมือนเออนี่ยังไปหักกันบันปั่นแดง
โอ้ยขักเนาะ ยังไม่เฮ็ดดูเนาะ
เจ้าบ่าวลงครับ
ช้าๆนะคะลูกช้า
ค้างค้างค้างไว้ค้าง
เจ้าสาวลงค้างลง
ๆเจ้าสาวลงค้างเลยค่ะเจ้าสาว
แม่แม่จำหัวลูกนะครับ
คุณแม่แม่ขอโทษนะครับ
อ่าเป็นภาพที่สวยงามนะคะ เป็นภาพที่สวยงามมากสำหรับผู้เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ ที่ก้มลงกราบ ญาติผู้ใหญ่ของเรา
ครับผม อันแม่เข้าไปกอดแม่แล้วเข้าไปหาเขาเลยครับเข้าไปเลยเข้าไปเลยครับเข้าไปเลยกอดเลยครับกอดเลยครับกอดทั้งคู่เลยอ่ากอดเลยครับโอบเร็วมองกล้องครับ
เพื่อแสดงความรักนะคะ เจ้าสาวกับเจ้าบ่าวนะคะกอดนะคะญาติผู้ใหญ่คุณแม่ก็หอมไปหนึ่งฟอดหอมใหม่เลยลูกหอมใหม่มาสั่ง
ไปโอเบลโอเบลโอเบล
ไหว้หนึ่ง เป็นภาพที่แบบเบื้องแล้วซาบซึ้งแห้งนะคะ เป็นภาพที่ดูแลตื้นตันใจมากๆนะคะ
อะไร
อ่ะมามาเลยแม่มาถ่ายดังมามา